อ่อมอึ่งเด้อพี่น้องเนาะ ฟักอึ่งให้นั่นแล้วเนาะ เป็นชิ้นๆ แล้วเราก็ใส่เครื่องแกง เครื่องแกงเราก็โขลกเอง ใส่ตะไคร้ ข่า ว่าไป พริก หัวหอม แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ รสดี ผงชูรส แล้วก็น้ำปลา ปลาร้านิดๆ หน่อยๆ พอดี ก็คั่วก่อน อันดับแรกเราก็มาคั่ว คั่วอึ่ง คั่วให้มันหอมๆ พี่น้อง อีสานบ้านเฮา คั่วอึ่งให้มันสุกก่อน ให้มันเหลืองหอมๆ วัตถุดิบเราก็จะมี นี่ค่ะ มีผักไท เราจะอ่อมใส่ผักไท ใบส้มมง แล้วก็มะเขือ แล้วก็หัวหอมแดง ใบอีตู่ ใบกะเพรา นี่ก็วัตถุดิบเฮาใส่ให้อ่อมอึ่งใส่ใบผักไท มันก็สิอ่อมล่อมแซ่บๆ ขมนิดๆ ใส่มะเขือ วัตถุดิบ แล้วก็พวกเครื่องแกงเครื่องปรุงเฮาก็ต้มเป็นว่าพริก เกลือ น้ำปลา ผงชูรส ตามปกติทั่วไป แล้วก็ใส่เครื่องแกงเอานะ ก็จะมาคั่ว มาดูจ้า หอมแล้วพี่น้อง หอมได้ที่แล้ว อึ่งมันๆ พี่น้องจ้ะ อึ่งมัน คั่วให้มันสุก ให้มันเหลืองๆ พอเหลืองได้ที่ก็ตามด้วยน้ำล้างครก น้ำที่เราตำเครื่องแกงนะพี่น้อง แล้วก็เจาะ รอให้น้ำเดือด ต้มสักพัก ต้มสักหน่อย ต้มอึ่งสักหน่อย พอกบสุกได้ที่ เราก็สิใส่นี่เลยมะเขือก่อน เพราะว่ามะเขือมันนานสุก ใส่มะเขือเข้าไป มะเขือ ใส่มะเขือเข้าไป ต้มสักพัก พอมะเขือสุก เราจั่งสิใส่ผักตามทีหลังเนาะ สุกแล้วพี่น้อง เราก็สิใส่ผักต่างๆ ผักรวมมิตร หม้อมันน้อยพี่น้อง ที่จริงน้ำมันบ่หลายเด้ หม้อมันน้อยมันก็เลยเป็นตอนๆ มันก็สิเป็นน้ำหลาย กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ก็แซ่บ กินกับข้าวเหนียวจ้ำอ่อมก็แซ่บพี่น้อง อร่อยละ ก็จะเอาลงละ